ทีนึงนะครับน้ำเดือด อันนี้จะเป็น vacuum pot นะครับ มันจะเป็นเรื่องของแรงดัน การลักน้ำเนาะ ต้มน้ำเดือดแล้วลักษณะมันอากาศขยายตัว มันจะดันน้ำ ขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับ ด้วยหลอดเนี้ยครับ tube เนี้ยจะเรียกว่าไซฟอน ตามชื่อเขาอะครับ แต่ลักษณะการทำงานคือ vacuum pot ครับ พออากาศเวลาเราต้มน้ำอะอากาศจะขยายตัวทั้ง3 ถึง 5 เท่าโดยประมาณ มันก็จะ ขยายตัวอยู่ในนี้น้ำมันจะดันตามหลอด เดี๋ยวลองสักครู่หนึ่ง มันต้องใช้น้ำประมาณอุณหภูมิห้องหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้สร้างแรงดันได้เยอะ ปกติก็จะน้ำอุ่นๆ ไซฟอนนี่จะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าสกัดสมบูรณ์แบบที่สุดในอุปกรณ์ชงกาแฟที่มีทั้งโลกนี้เลยนะครับ
อืม
ลักษณะคนคิดค้นเป็นคนญี่ปุ่น ครับ เขาคิดค้นโดยการชงชา เริ่มต้นนะครับ 200 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณ 1842นะครับ 200 กว่าปีที่แล้วคือเขาคิดค้นเพื่อชงชา แต่ระยะเวลาผ่านมาเนี่ยเขามีฝรั่งเศสคนฝรั่งเศสเอามา apply ชงเป็นกาแฟ ปัจจุบันทำต้มยำก็มีนะครับ ใส่น้ำกะทิลงไปแล้วก็มีเครื่องแกงแล้วก็ต้มยำ แล้วก็ราดลงไปในพวกไก่หรือหมูอะครับ
อืม
เป็นน้ำต้มยำ ตอนนี้ไปอยู่ในครัวแล้ว แล้วปกติมันจะเดือดเร็วอะฮะแต่ว่าอากาศมันเย็นนะวันนี้ 15 องศา 16 นี่ 19 แล้วค่อยชั่วหน่อย ถ้าชงชาญี่ปุ่นบางเขาเรียกว่า Japanese style เนาะเขาจะใส่ใบชาลงไปก่อน
อืม
วิธีการนี้มันเป็นการนวด blooming ชาด้วยนะครับ ทำให้ชามัน อบอวนกลิ่นด้วยนะ มันจะขึ้นมาแล้วเนาะ ก็จะมีอากาศอัดแน่นอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นน้ำเราก็จะใส่กาแฟ
อืม อยู่ไอ้อะไรนะ ไม่ใช่เออเออใช่ไม่ไม่
ตอนที่น้ำย้อนไหลย้อนกลับมานี่คือมันจะกรองในตัวเลยครับ
แม่กำปอง
มันจะมีฟิลเตอร์อยู่ตรงกลางครับ
อ๋อ
ฟิลเตอร์นี่ก็จะมีแบบเป็นผ้าดั้งเดิม ก็จะเป็นผ้าอย่างเงี้ยครับฟิลเตอร์มันจะกรองไว้
อืม
แต่ตัวนี้เราจะใช้ฟิลเตอร์กระดาษ ฟิลเตอร์มีซิลิโคนมีกระดาษมีแก้วมีหลายแบบนะครับ แล้วแต่ลักษณะจริงๆมีผลกับรสชาตินะครับ
เออ
ตรงที่เห็นอยู่นี่เขาเรียก volcano นะครับ มันก็คือเป็นเหมือนภูเขาไฟ volcano เนี่ย
เหรออ๋อ
อันนี้มันเกิดจากการแรงดันนะครับ vacuum เนาะแรงดันอากาศพอมันขยายตัวแล้วมันก็หดตัวกลับ
อืม
ก็จะแบบ อันนี้ดึงออกไม่ได้นะ แน่นมากมันจะควบไว้นะครับจะแน่น
โอเคอยู่ โอเคอยู่
รวมเวลาแล้วก็2 นาที ครับคล้ายๆกับ drip เลย drip ก็ประมาณ2 นาทีนะครับ
ไม่มีไม่มี
ได้ทานแล้วนะ <laughs> ตอนนี้มันคือน้ำมันหอมระเหยที่สูงกว่าอุณหภูมิห้องจะเรียกว่าอโรมา
อโรมา
ที่เราได้ยินอโรมาบ่อยๆอ่ะแต่เราไม่ค่อยได้คุยกันเรื่อง
อ๋อ
fragrance เนาะ
อ่าฮะค่ะ
fragrance มันเป็นเรื่องของ
อืม
หอมแห้งนะ
อือฮึอือฮึ
เออ
อันนี้ลองนะครับ นั่งทานตรงนี้เลยไหม
เออ
ได้ค่ะ
โอเคเออ
Wash Process ก็จะเป็นกาแฟที่ค่อนข้างคลีนมีครบรสง่ายๆเปรี้ยวหวานเค็มขมนะครับ
อือฮึ
คาเฟอีนจะเบาบางหน่อยนะครับด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์ของอาราบิก้าเนาะ
อืม มีความ มันจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ
เปรี้ยวจาก
เปรี้ยวขม
texture เป็น nature ของเขาอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ของอาราบิก้าเนาะอาราบิก้าเนี่ย
อืม
base ของเขาจะเปรี้ยว คือมี acidity กับมี sweetness เปรี้ยวกับหวานเป็นหลักนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนโรบัสต้าเนี่ยคาเฟอีนจะเยอะ รสชาติของคาเฟอีนจะขม เพราะฉะนั้นเราจะได้กินกาแฟโรบัสต้าจะขมกว่า แต่อย่างนี้นะครับเวลาเราดื่มกาแฟเนี่ยปลายลิ้นเราจะรับรสขมถ้าเราไปแตะปลายลิ้นแล้วก็ดื่มเนี่ย มันจะสั่งการไปว่าขมก่อนข้างลิ้นเนี่ยจะรับรสหวานแล้วก็รสบนลิ้นเป็นรสเปรี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นข้างลิ้นรสเปรี้ยวแล้วข้างบนรสหวานเพราะฉะนั้นดื่มกาแฟเนี่ยจะต้องกลั้ว
อืม ใช่
นะครับให้มันได้เขาเรียก fill mouth นะครับมันก็จะเริ่มมี
อ่าฮะ อืม
มีรสชาติครบอะครับใช่
กลมกล่อม อือหือ
หลังจากนั้นเราจะนึกถึง นะครับ นึกถึงผลไม้ ส่วนมากเราก็ชอบเทียบกับผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น taste note อะไร แต่โดยหลักการนะครับ ให้นึกถึงสีก่อน สีที่เรานึกถึงนะครับ มันจะพาไปหาผลไม้เปลือกสีนั้นนะครับ ถ้าเราไป fix เลยว่าเอ้ยข้างซองเขียนว่าสตรอเบอรี่ข้างซองเขียนว่าส้ม แล้วเรากินให้ได้ส้มอ่ะ มันจะไม่ได้ มันจะ bias มันจะรู้สึกกดดันว่าเฮ้ยทำไมไม่ส้ม แต่ด้วยความที่มันเป็น sensory เนาะ เป็นความจำส่วนบุคคล บางคนน่ะไม่กินส้มเลย เพราะฉะนั้นมาบอกว่าอันเนี้ยมี character taste note เป็นส้มเราก็จะไม่รู้อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราจะมี
ต้องจินตนาการอือหือ
ผลไม้ในใจเรา คือถ้าเรากินมะม่วงบ่อยอ่ะเราจะรู้เลยว่านี่เปรี้ยวแบบมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลานึกให้นึกถึงสีมันจะไม่กดดัน
อือหือ
สีมันก็จะพาไปอย่างเช่น ถ้านึกถึงสีเหลือง มันก็จะพาไปหาพวก มะนาวเลมอน สับปะรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับลูกบ๊วย
สับปะรดอือหือ
ลูกพลับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่นึกถึงสีให้ได้ก่อนนะ